นานๆให้นานๆดับล้างนานๆ สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ไม่ อ่ะนานๆหน่อยลูกนานๆไปในสรรพสิ่ง
那些跟不和不都无关的，就久久的到万事万物。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ไม่
那些跟不和不都无关的，就久久的到万事万物到所有。
กันนานๆหน่อยกับสรรพสิ่งกับทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ไม่เกี่ยวเนี่ยนานๆหน่อย มันไม่มีขอบเขต มันไม่ใช่การคอยติดคอยหลุดลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ย
放那些关和无关都无关，
มันไม่ใช่การคอยละไม่ละอะไร
它就不是刻意的去放或者不放无任何。
สิ่งที่ไม่มีขอบเข
那些无边无际的，
ตเนี่ย ก็นานๆไปเรื่อยๆก็สรรพสิ่ง
就久久的不断不断的
จะได้ไล่ร่องรอยล้างมันไป
万万事无痕迹清洗。
ไม่เกี่ยวไปเลยนี่ ไม่เกี่ยวสิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมันไม่ใช่ตรงจิต
就无关吧，那些关和无关都无关，它不是对意识，
มันไม่ใช่ตรงที่รู้ไม่รู้ไม่ใช่ตรงที่เห็นไม่เห็น
它就不在于是知或不知，见或不见，
มันไม่ใช่ตรงที่จิตหรือสรรพสิ่งมันไม่ใช่ตรงสรรพสิ่งไม่ใช่ตรงจิต
它就不在于意识或万事万物，它就不在于意识在万事万物。
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ย
那些关和无关都无关的，
มันนอกเหนือจิต
其实超越意识，
นอกเหนือสภาวะจิต
超越意识觉受状态，
นอกเหนือสรรพสิ่ง
超越万事万物，
นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือลูก
连超越也超越，
เต็มที่น้อย
彻底一些。
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวอีก หมดจิตหมดใจไปเลยลูกไม่ต้องเสียดายจิตไม่ต้องเสียดายใจ ก็เพราะว่ามันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว พร้อมมาเลยทุกอย่างลูก สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว กันแบบไม่ต้องเสียดายสภาวะจิตไม่ต้องเสียดายสภาวะธรรม จะได้กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีขอบเขตไปเรียกว่าไร้ร่องรอยล้างไปว่างล้างไป ไม่เกี่ยวแล้วก็ไม่เกี่ยวอีกแนวเกี่ยวมันเยอะแนวข้องมันก็เยอะนะ สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Nhưng mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan.
นอกเหนือกายนอกเหนือจิต นอกเหนือจิตนอกเหนือหลุด
Vượt ngoài thân, vượt ngoài tính, vượt ngoài thân,
นอกเหนือทั้งนอกเหนือทั้งไม่นอกเหนือลูก
vượt ngoài cả, vượt ngoài cả, không vượt ngoài con.
ตรงอะไรนิดตรงอะไรหน่อยมันก็แคบไปหมดแหละค้างคาไปหมดตรงนั้นตรงนี้อะไร ไม่เกี่ยวแล้วก็ไม่เกี่ยวอีก
Liên quan rồi hãy không liên quan.
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวอีก
Liên quan cả không liên quan.
จนมันไม่เหลือทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Còn cả liên quan không liên quan.
จนมันหมดอะไรในเกี่ยวในไม่เกี่ย ว
Đến khi mà nó hết cái gì trong liên quan, cái gì trong không liên
จนมัน ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวในไม่เกี่ยวไปกันเองลูก
cho đến khi mà nó tự không liên quan cả liên quan cả không liên quan.
เนี่ยนอกเหนือกายนอกเหนือจิตเป็นนอกเหนือ สรรพสิ่งเป็น
Biết vượt ngoài thân, biết vượt ngoài tâm, biết vượt
นอกเหนือทั้งตัวนอกเหนือตัวไม่นอกเหนือเป็น
ngoài cả cái vượt ngoài cái không vượt ngoài.
เหมือนกันไม่ เนื่องด้วยแล้วก็ไม่เนื่องด้วยอีกไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่ง
Giống nhau.
ตัวไม่เนื่องด้วย
Không nương vào rồi thì hãy không nương vào nữa, không nương vào nữa rồi.
ไม่เนื่อง ด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยเนี่ยก็
Không nương vào ngay cả cái không nương vào nữa thì hãy nữa.
บ่อยๆเรียนตูบเรียนตูบปต้นปต้น
Liên tục, liên tục.
มันจ้าออกเลยไม่มีขอบเขตออกจากกายจากจิต
Chiếu ra luôn, không có giới hạn, ra khỏi thân,
ออกจากความรู้สึกนึกคิดออกจากสภาวะออกจากอารมณ์
ra khỏi trạng thái, ra khỏi tâm trạng.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวก็สละเลย
Với thứ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan,
จิต สละความเป็นจิตเอง สภาวะสละความเป็น สภาวะเอง
hãy xả ly luôn, xả ly lửa tâm, xả ly lửa
ลักษณะก็สละใน ลักษณะนั่นเองแหละ
xả ly
บานทิ้งบานออก
gọi là nở bỏ nở,
คลายทิ้งคลายออก
giải tỏa bỏ giải,
ไม่มีขอบเขตออก
không có giới hạn ra,
ออกแม้กระทั่งจากตัวออก
ra ngay cả từ cái ra.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนี่มันจะไม่เป็นเพียงแค่ดำริ
Thứ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan nó không tìm được
ที่เลื่อนลอย แต่ มันคือสภาวะสละสภาวะ ลักษณะสละลักษณะ
mà xả
เอง
trạng thái, xả ly trạng thái đặc tính,
จิต สละจิตเอง
xả ly tính đặc tính.
ไม่เอาก็สละตัวไม่เอาเองไม่ก็สละ
Không lấy thì xả ly
ไม่เอง
lấy không thì xả ly
ไม่เกี่ยวก็สละตัวไม่เกี่ยวเองลูกเรียกว่าคลายทิ้งคลาย
không liên quan thì xả ly tính không liên quan, giải tỏa bỏ giải tỏa.
หมดสมุทัย หมดเหตุหมดปัจจัยการ
Thế thì để cho nó hết nhân khổ, hết nhân khổ, sự cột tròn.
ไม่ใช่แค่สรุป ลอยๆอยู่
Không phải chỉ kết luận trôi nổi.
มันคือสละตัวสละเอง เลยมันคือละตัวละเองมันคือไม่เหลือไม่
Nó là xả ly chính cái xả ly, từ bỏ chính cái từ bỏ.
เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเอง
Nó không còn, ngay cả chính cái không còn.
มันไม่ใช่แค่ดำริลอย
Nó không phải chỉ
ๆ
tác ý trôi nổi.
ตัวไม่เอาสละตัวไม่เอาเองเรียกว่าสิ่งที่ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Đúng không ạ? Không lấy chính cái không lấy.
ตัวไม่เกี่ยวก็สละตัวไม่เกี่ยว เองนั่นแหละ
Cái không liên quan thì xả ly chính cái không liên quan.
สิ่งที่เรียกว่าไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Gọi là thứ mà không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan.
นั่นแหละสิ่งที่เรียกว่าไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวก็ตัวไม่เกี่ยวสละตัวไม่เกี่ยว เอง
Thứ mà gọi là không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan thì cái không liên quan xả đi chính cái không liên quan.
ไม่ได้ โดยเนื้อหาไปเลยด้วยนิโรธนิพพานโดยเนื้อหา ไป
Bằng cốt tủy luôn, gọi là diệt dứt niết bàn bằng cốt tủy.
ไม่ใช่แค่ดำริล อยๆ
Không chỉ tác ý trôi nổi.
ประโยคเดียวก็นิพพานเลยประโยคเดียวก็นิพพานเลย
Một câu thì niết bàn luôn, một câu niết bàn luôn.
ตัวไม่เกี่ยวสละตัวไม่เกี่ยวเองเรียกว่า สิ่งที่เรียกว่าไม่เกี่ยว
Cái không liên quan là xả ly chính cái không
ทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
gọi là không liên quan xả ly chính cái không
ตัวไม่เกี่ยวสละตัวไม่เกี่ยวเองสภาวะ
cái không liên quan xả đi chính cái
สละสภาวะเอง
trạng thái xả đi chính cái trạng
ประโยคเดียวก็นิพพานในประโยคนั้นเลยลูก ประโยค เดียวก็นิพพาน
một câu thì khổ niết bàn trong một câu đấy liên quan.
เลย ตัวไม่เอาสละตัวไม่เอาเอง สิ่งที่เรียกว่าไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Cái không lấy xả ly chính cái gọi là không lấy xả ly
ตัวไม่เอาสละตัวไม่เอา เอง
cái không lấy xả ly chính cái không lấy.
ประโยคเดียวก็วิมุตตินิพพานกันในประโยคเดียวนั่นเลย
Một câu khổ giải thoát niết bàn trong một câu đấy luôn.
พร้อมกันทุกอนุโลกธาตุ
Đồng thời với mọi phần tử đấy
มันจะได้ตรัสรู้ช่วยกัน
giác ngộ giúp nhau,
นิพพานล้างกันไปนิโรธล้างกันไป
rửa đi, diệt dứt rửa đi.
ตัวไม่เอาสละตัวไม่เอา
Cái không lấy xả ly chính cái không lấy.
นั่นแหละเรียกว่าสภาวะสละสภาวะเองลักษณะสละ ลักษณะเอง
Trạng thái xả đi chính cái trạng thái đặc tính, xả đi chính cái đặc tính.
นั่นแหละบานทิ้งบานน่ะ
Đấy, nở bò nở,
คลายทิ้งคลายล่ะ
giải tỏa hết giải tỏa.
ไม่เอาแล้วก็ไม่เอาอีกลูกไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา อีกอย่างนั้นแหละ
Không lấy rồi hãy không lấy cả, không lấy cả lấy cả không lấy.
สักหน่อยนึงก็แวบไปเอาแล้วไปเกาะไปแช่ ไปซองนั่น
Một chút xíu là lại quẻ vào để mà lấy cái bám như thế.
แหละลูกมันเอาสภาวะ เอาลักษณะ
Rồi trạng thái, rồi lấy đặc tính.
เอานิ่ง เอาเฉยเอาธรรมดาเอาไม่ธรรมดามันก็เอา
Lấy bình thường, lấy không bình thường thì nó cứ lấy như thế.
ซ้อนเข้าไป มันนิสัย อุปทานนิสัยเนี่ย มันจะเยอะ
Đó là ảo tưởng, thói quen.
นะ ฉะนั้นไม่เอาแล้วก็ไม่เอาอีกไม่
Như vậy không lấy rồi thì hãy không lấy nữa,
เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา อีก อย่างนั้นแหละ
không lấy cả lấy cả không lấy nữa.
จนมันสลายตัว หลงเอาที่มันก็ซ้อนใน
Cho đến khi mà nó xài đi cái ảo tưởng đấy, nó lấy
นามธาตุ นามธรรมอะไรเนี่ย
trong đại, trong Phật tử đó,
ในสภาวะลักษณะทั้งหลายเนี่ย
tất cả trạng thái đặc tính.
จนมันไม่เหลือแหละทั้งเอาทั้งไม่เอา อ่ะ
Cho đến khi mà nó không còn cả lấy cả không,
จน มันหมดหมดทั้งเอาหมดทั้งไม่เอาจนมัน ไม่เหลือ
hết cả cái lấy, hết cả không lấy cho đến khi mà nó
แม้ กระทั่งเอาแม้กระทั่งไม่เอาก็ไม่เหลือ
cả lấy cả không lấy, nó cũng không còn.
จนมันไม่เหลือทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ
Cho đến khi mà nó không còn cơ, cả là còn, cả không còn.
ไม่เหลือตัวคอยละไม่ละไม่เหลือตัวคอยไหม้ไม่ ไหม้ไม่เหลือตัวคอยเกี่ยว
Còn cái cố từ bỏ, cố không từ bỏ, không còn cái cố không, cố không không, không còn cái cố liên quan, cố không liên quan,
ไม่เกี่ยวไม่เหลือตัวค อยใช่ไม่ใช่ ไม่เหลือทั้งเหลือ ทั้งไม่เหลื
không còn cố phải, cố không phải, không còn cả còn cả
อลูกไม่เหลือแม้กระทั่ง ตัวไม่เหลือ
không còn như cả cái không còn.
จะได้โดยนิพพาล้างสังสารวัฏกันไปหรือเรียก ว่าไร้ร่องรอยล้าง
Để cho được bằng niết bàn của luân hồi,
ว่างล้างกันไปนั่นเอง
gọi là bằng dấu vết của luân hồi.
โอเคแล้วนะวันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันทุกสิ่งทุก อย่างที่ยังหลงติดหลงหลุด
Luân
อยู่เนี่ย
Mọi thứ mà vẫn đang còn
เป็นสมุทัยนะในการคอยติดคอยหลุดเป็นสมุทัยใน
Phiền khổ trong sự bố thí, bố quát trong sự bố từ bỏ, bố không
การคอยละ ไม่ละอยู่ เป็นสมุทัยในการคอยทิ้งไม่ทิ้งอยู่ เป็นสมุทัยในการ
trong nhìn thấy mà
คอย
bố từ bỏ, bố không từ bỏ,
สละไม่สละเป็นสมุทัยใน
nhưng cho nhìn thấy mà bố xả ly,
การคอยตัดไม่ตัดอยู่เนี่ย
bố không xả ly,
ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่
đang cho nhìn thấy mà bố cắt
เองก็ตามทีหรือสอนเข้ามาก็ตามทีนะ
của luân hồi của bản thân đang.
ทุกสิ่ง อย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ นี่ก็เป็น